อืมนี่ไง ไม่ต้อง สวยมากค่ะทุกคน ไข่ขาวปิดไข่แดงด้วย เพราะว่าเดี๋ยวไข่แดงแตกเนาะ อืมใจเย็นค่ะพี่ ไหม้นิดนึง หอมแดง แตงกวาไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ เพราะว่าไม่ชอบ ผักชี บางบ้านก็ใส่ขึ้นช่ายนะคะ แต่ว่าบ้านเรามีผักชี มะเขือเทศที่มีในตู้เย็น ถ้ายำส่วนมากเขาก็จะใช้มะเขือเทศท้อนะคะ แต่เราไม่ท้อเอ้ย แครอท ก็มะนาวนะคะ ทำน้ำยำกันนะคะ พริกใช้พริกแห้งนะคะ เพราะว่ามีแค่พริกแห้ง ตำลืมกระเทียมนิดเดียว คนน้ำยำกันนะคะ ชิปส์ผงนัวขาดไม่ได้ น้ำตาลนิดเดียวนะคะ นิดเดียว ชิปน้ำปลาเดียวก่อนเดี๋ยวเค็ม เทียมดอง มะนาวค่ะ คนให้เข้ากันก่อนนะ น้ำยำก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือแบบไม่เผ็ดมากนะ มะเขือเทศเข้าไป หอม แตงกวา แครอทนะคะ คนแล้วก็ชิมจะได้รสชาติที่เราพอใจ ผักชีเข้าไป เพราะว่าถ้าใส่ผักชีเลยเนี่ยเดี๋ยวจะช้ำนะคะ วางเลยค่ะ ก็ น้ำราด ราดไปเลยค่ะ นี่ไง ไม่ต้องคนนะคะ ถ้าคนนี่ไข่แตกแน่นอน ผักชี โรยทำไม โอเค